สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำเครื่องอบผ้าตุ๊กตาฆ่าเชื้อโรคสองระบบนะครับ อันนี้เป็นถังรุ่นเป็นรุ่นใหญ่นะครับเนี่ยเจ็ดสิบเซนนะครับ ความสูงความกว้างก็จะอยู่ที่ เกือบสี่สิบ สามสิบสามเซนนะครับ ตัวนี้ลองมาดูระบบภายในนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ให้เราดูที่ใส่ผ้า ตัวถังด้านในจะเป็นสแตนเลสนะครับ ด้านล่างจะลอยขึ้นมาจากพื้นนิดนึงนะครับ คือวิธีใช้งานนะครับ เราสามารถอบตุ๊กตาอบผ้าที่ที่เปียกได้ไม่ต้องตากผ้านะครับ เดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ตากผ้าไปอาจจะมีฝุ่นมีแบคทีเรียไวรัสเด็กบางคนเป็นภูมิแพ้นะครับ พอมาใช้เครื่องอบผ้าเนี่ยจะดีสุขภาพดีขึ้นนะครับ และตัวนี้แตกต่างกับเครื่องอบผ้าทั่วไปตรงที่เขามีหลอด ยู วี ตรงนี้ด้วยครับ ตัวนี้จะตัดอัตโนมัตินะครับ เวลาเปิดเครื่องมีหลอด ยู วี คือฆ่าเชื้อโรคด้วยหลอด ยู วี อบด้วยความร้อน เอ่อเจ็ดสิบกว่าองศานะครับ ลองมาดูรายละเอียดดูนะครับ ก็ตุ๊กตาของเล่นเด็กที่ทนความร้อนได้ แปดสิบ องศาเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถเลือกให้ใช้แต่ระบบ ยู วี ที่ไม่มีความร้อนได้นะครับ เพราะตัวนี้จะทำฆ่าเชื้อโรคแบบ ใช้หลอด ยู วี และใช้ความร้อนคู่กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าที่จะใช้เข้าไปเนี่ยควรจะเป็นสินค้าหรือของที่ทนความร้อนได้ แปดสิบ องศานะครับ แต่แนะนำว่าซื้อไปอบผ้าเนี่ยเพื่อสุขภาพดีมาก แล้วตัวนี้ถังขนาดใหญ่นะครับ ไม่ต้องติดตั้งอะไรเลยนะครับ วางไว้ในบ้านเสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ตุ๊กตาเข้าไป ตุ๊กตาของเล่นเด็กเขามีที่แขวนมาให้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถแขวนนะครับ แขวนผ้าเป็นผ้าผ้าห่มผ้าเด็กอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปวิธีใช้งานก็ง่ายมากเสียบปลั๊กแล้วก็พอใส่เสร็จแล้วกดค้าเหมาะมากนะครับ จะใช้ที่บ้านหรือใช้ที่คอนโดหรือ หาที่ตากผ้าไม่สะดวก แล้วตัวนี้ดีกว่าการตากผ้าอย่างที่บอกว่าใช้ความร้อนแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ยังไงดีกว่าการตากแบบปกติแน่นอนนะครับ ที่สำคัญประหยัดเวลาในการตากผ้าประหยัดแรง เรียกว่าเป็นเครื่องเดียวที่ คุ้มค่ามากช่วยประหยัดแรงและดีต่อสุขภาพนะครับ บ้านคอนโดหรือไม่มีสถานที่ตากผ้าใช้ลองมาใช้ตัวนี้แล้วจะติดใจเลยนะครับ ขนาดตัวเครื่องถือว่า สามสิบห้า ลิตรนี่ถือว่าใหญ่นะครับ ตุ๊กตานี่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ถังไป พอใส่ถังไปแล้วเนี่ยครับ ถังขนาดใหญ่ใส่ไปแล้วเนี่ยยังดูตุ๊กตาเป็นตัวเล็กเลยนะครับ ซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าตุ๊กตานี่ใส่ได้เป็นหลักสิบ สิบตัวเลยครับ ตัวถังนี่ ในวิดีโออาจจะดูเล็กนะครับ แต่ของจริงนี่ใหญ่เลยนะครับ กล่องใหญ่เลยนะครับ ราคานี้พิเศษรวมส่งให้เลยนะครับ แล้วก็มีที่แขวนนะครับ เราสามารถแขวนผ้าตรงนี้ได้นะครับ ที่ใช้งานก็ง่ายมากนะครับ ก็คือแค่เสียบปลั๊กเปิดเครื่องเลือกเวลา เวลามีถึงสูงสุดสามชั่วโมงนะครับ พอเลือกเวลาและเสร็จก็รอเครื่องทำงานนะครับ เครื่องก็จะทำงาน ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้คือเครื่องทำงานแล้วนะครับ ก็จะมีความร้อนและ ยู วี อยู่อยู่ใน ระบบอยู่แต่พร้อมกันเลยนะครับ ก็คือจะใช้งานทั้งระบบ ยู วี และความร้อนในเวลาเดียวกันนะครับ จะมีเห็นแสง ยู วี อยู่นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ฆ่าเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียฆ่าโควิดได้เพราะว่ามีหลอด ยู วี ซี นะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วว่าหลอด ยู วี สามารถฆ่าเชื้อโรคและไวรัสได้นะครับและตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าฆ่าเชื้อโรคถึงสองระบบโดยใช้ความร้อนนะครับเพราะนั้นสินค้าที่เอามาใช้ต้องมั่นใจว่าทนความร้อนได้แปดสิบองศานะครับแล้วก็ใช้ ยู วี ซี แสง ยู วี เป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยนะครับตัวเครื่องขนาดใหญ่นะครับเป็นเครื่องอบผ้าตุ๊กตาหรือของอะไรก็ได้ที่ทนความร้อนได้แปดสิบองศาเนี่ยเอามาใช้ได้เลยถ้าเกิดสินค้าไม่ได้เปียกที่ใส่เข้าไปนะครับไม่ใช่เป็นผ้าเปียกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้เลือกสามสิบนาทีก็พอแล้วนะครับก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยความร้อนและ ยู วี นะครับตัวเครื่องขนาดใหญ่ในราคาที่จับต้องได้นะครับสินค้าเพื่อสุขภาพฆ่าเชื้อโรค เด็กที่เอามาใช้เนี่ยคือ เวลาเราซักผ้าเสร็จเนี่ยไม่ต้องตากเอามาใช้เนี่ยเด็กที่เป็นภูมิแพ้จะรู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีสาร ฝุ่นแบคทีเรียมาติดอยู่ในผ้านะครับใช้เครื่องอบผ้ายังไงสบายใจกว่านะครับแล้วก็เครื่องอบผ้าตัวนี้นะครับอบผ้าแห้งได้ถึง แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าสามชั่วโมงยังไม่แห้งเพิ่มเวลาเข้าไปยังไงแห้งแน่นอนนะครับเรียกว่าเป็นเครื่องอบผ้าที่ใช้งานง่ายแล้วมีฟังก์ชันถึงสองระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี และความร้อนที่เหนือกว่าเครื่องอบผ้าทั่วไปนะครับราคาอย่างที่แจ้งไปครับจับต้องได้ในราคา ห้าพัน กว่าบาทเงี้ยครับ ได้เครื่องขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าลองเปลี่ยนจากการตากผ้ามาเป็นการอบผ้านอกจากประหยัดเวลาแล้ว ยังดีต่อสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากครับ